six Duck present Eel Girl สาวปลาไหลผสมพันธุ์สยอง จะเกิดอะไรขึ้น หากในอนาคต มนุษย์ถูกนำมาทดลองทางวิทยาศาสตร์ ด้วยการนำไปผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นๆ จนร่างกายยังคงเป็นมนุษย์ แต่สัญชาตญาณกลายเป็นสัตว์ชนิดนั้นไปแล้ว และจะเป็นอย่างไร หากคนที่นำมาทดลองเกิดอยากมีอะไรกับสิ่งนั้น เมื่อหักห้ามใจไม่ได้ จึงนำพาให้ไปสู่เรื่องราวสยองเกิดขึ้น เรื่องราวเริ่มต้นที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในห้อง คือดูจากชุด มันจะเป็นทหารก็ไม่ใช่ คอสเพลย์ก็ไม่เชิง อารมณ์ประมาณว่า ที่นี่มันเป็นองค์กรลับอะไรสักอย่าง ที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับพันธุกรรมของสัตว์และมนุษย์ เหมือนกับเอามนุษย์มาทดลอง พอเปิดประตูเข้าไป จะเห็นนักวิทยาศาสตร์สองคน ตรงนี้ผมจะขอเรียกว่า นักวิทยาศาสตร์อ้วน และนักวิทยาศาสตร์ผอมนะครับ ทหารหญิงก็ได้เอ่ยปากขอโทษที่เข้ามารบกวนเวลา พร้อมกับบอกให้นักวิทยาศาสตร์ผอม ไปที่ห้องบรรยายโดยทันที นักวิทยาศาสตร์เขาก็เถียงกลับไปอย่างไวว่า คุณก็รู้ว่าต้องมีนักวิทยาศาสตร์สองคนอยู่ในห้องนี้ เพื่อจัดการตัวโปรโตคอลคำว่าโปรโตคอลตรงนี้ผมขอเดาว่า น่าจะเป็นชื่อเรียก ไอตัวที่พวกเขากำลังทดลองอยู่ หรืออาจจะแปลว่าเป็นปฏิบัติการอะไรสักอย่างนะครับ จากนั้นทหารหญิงเธอก็ไม่ยอม ยังยืนยันคำเดิมว่า คุณต้องนำฉันไปห้องบรรยายเดี๋ยวนี้ ตามคำสั่งของผู้บัญชาการชัตตัน ตรงนี้หากใครพอเดาออก น่าจะรู้แล้วว่า ที่นี่น่าจะเป็นองค์กรลับอย่างแน่นอน นักวิทยาศาสตร์พร้อมก็เถียงอีก แต่ทหารหญิงก็เอามือตบปืนข้างตัวทำให้นักวิทยาศาสตร์ทำอะไรไม่ได้ต้องถอดแว่นและเดินออกไปกับเธอแต่โดยดี หลังจากนักวิทยาศาสตร์ผอมเดินออกไปกับสาวทหาร นักวิทยาศาสตร์อ้วนก็แอบดูกล้องวงจรปิด จนเห็นทั้งคู่เดินลับตาไป พี่แกก็เลยรีบกดแป้นคอมพิวเตอร์ ซึ่งตรงนี้ภาพที่ปรากฏขึ้นมาก็คือ เป็นการเปิดประตูให้บางอย่าง ที่ถูกขังอยู่อีกห้อง ให้ออกมายังห้องโถงตรงกลาง จากนั้นพี่แกก็ยืนเอามือขยุ้มเสื้อ เหมือนคนวอนอะไรบางอย่าง ตรงนี้จะขออธิบายก่อนคือ มันจะมีสามห้องด้วยกัน คือห้องควบคุมที่นักวิทยาศาสตร์ทำงานห้องโถงกลาง ที่เป็นเหมือนบ่อน้ำเหนียวๆกับห้องที่ใช้ขังตัวทดลองไว้ พอเขากดเย็ดไป ภาพก็ค่อยแพนมาที่ประตู ที่มีสัญญาณไฟสีเขียว จากนั้นประตูก็เปิดออกมา แล้วเป็นมือของอะไรบางอย่าง ที่เกาะอยู่ขอบประตู จากนั้นภาพจะฉายมาตั้งแต่เท้าของหญิงสาวคนนี้ที่เดินออกมาจากประตู คือหากถ้ามองผ่านๆเธอก็คือผู้หญิงปกติที่หุ่นดีและเซ็กซี่มากคนหนึ่ง แต่พอเลื่อนมาถึงหน้า โอเคจ้ะ นี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆแต่หน้าเธอก็ไม่ได้แสดงออกมาว่าเป็นสัตว์ประหลาดขนาดนั้น คือทุกอย่างเหมือนผู้หญิงปกติ ยกเว้นใบหน้าที่มีลวดลาย ซึ่งตรงนี้ผมแน่ใจว่าเป็นลวดลายหรือเป็นเหงือกไว้หายใจ และมาพร้อมกับฟันที่แหลมคม และเธอก็เดินมาอ่อยนักวิทยาศาสตร์อ้วน พี่อ้วนของเราก็เหมือนแบบอยากจะเข้าไป featuring กับเธอให้ได้ยังไงอย่างนั้น จนกระทั่งเธอลงไปในบ่อน้ำเหนียวกลางห้อง จากนั้นหน้าจอก็เตือนและแสดงให้เห็นถึงฮอร์โมนที่ถูกกระตุ้น จนมีค่าที่สูงขึ้น ตรงนี้ผมคิดว่าการที่เธอลงไปในบ่อก็เพื่อกระตุ้นฮอร์โมนของตัวเอง เพื่อที่จะผสมพันธุ์ อันนี้ผมไปหาข้อมูลเรื่องปลามาเลยนะครับ เมื่อเธอลงไปในบ่อ จนค่าฮอร์โมนมันสูงขึ้น นักวิทยาศาสตร์อ้วนก็มาจัดการพิมพ์อะไรบางอย่าง แล้วภาพก็แสดงให้เห็นว่า เธอลุกออกมาจากบ่อโดยท่าทางที่เซ็กซี่สุดๆ ก่อนจะมายืนหน้ากระจก และเอามือทั้งสองข้างแปะเอาไว้ พอนักวิทยาศาสตร์อ้วนเห็น ก็เอามือไปติดกระจกทาบไปกับมือของเธอ คือเอาจริงๆนะ พี่อ้วนแกอยากจะ featuring กับไอ้ตัวนี้น่ะเหรอ คือพี่แกก็คงไม่ไหวแล้วในตอนนั้น อารมณ์ประมาณว่า อยากได้อยากโดนจะเอาให้ได้ พี่แกก็เลยกดรหัสเปิดประตูเข้าไป เมื่อเปิดประตู เธอก็มายืนล้อมเหมือนจะรู้ว่า พี่อ้วนต้องการจะมา featuring กับเธอ พี่อ้วนเมื่อเห็นสาวที่ไม่ใช่มนุษย์แท้ ยืนแก้ผ้าอยู่ข้างหน้า พี่แกก็ไม่สนใจอะไรแล้ว เธอเองก็เหมือนรู้งาน ยกมือมาจับแขนพี่อ้วนเอาไว้ จากนั้นพี่อ้วนก็เลียปากหวานหมู คือยังไงก็ได้ featuring แน่นอน แต่ว่าสิ่งที่พีคมันก็เกิดขึ้น เมื่อเธออ้าปาก แล้วงับหัวพี่อ้วนเข้าอย่างจัง ก่อนจะยกตัวพี่อ้วนขึ้น แล้วกลืนเข้าไปในปากเขมือบพี่อ้วนเข้าไปเลยทั้งตัว จากนั้นเธอก็คายเสื้อผ้าออกมา แล้วเธอก็ลงไปนอนแช่ในอ่างน้ำเหนียว แบบสบายใจสมบุราท้องป่อง แต่ที่พีคกว่านั้นคือ พี่อ้วนแม่งยังไม่ตาย ยังดิ้นอยู่ท้องของเธอ เธอก็เอามือประคบประหงม เหมือนแย่งกับลูกของเธอ และหนังก็ได้จบลงไป เอาเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังสั้นเรื่อง Eel Girl สาวปลาไหลผสมพันธุ์สยอง หนังเรื่องนี้ถูกออกปล่อยมาในปี สองพันแปด และได้รับการฉายในเทศกาลภาพยนตร์ชื่อดัง พร้อมกับได้รางวัลและคำชมมากมาย ซึ่งผู้ที่กำกับและเขียนบทเรื่องนี้คือ พอลแคมเปียนชาวอังกฤษ ซึ่งเคยกำกับหนังสั้นมาแล้วหลายเรื่อง และมีผลงานกำกับรวม เพียงแต่ว่าหนังที่พี่แกกำกับนั้น ไม่ได้เป็นหนังตลาดเลยหาดูยาก สำหรับผมเองชอบหนังเรื่องนี้มาก ทั้งการลำดับภาพ การใช้ sound มากระตุ้นอารมณ์ เพียงแต่ว่ามันเป็นหนังสั้น เลยทำให้ต้องกระชับหลายอย่างในการเล่าเรื่อง แต่ภาพโดยรวมถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียว โอเคครับ แต่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง six Duck ไว้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ